คิมซอนโฮแสดงคัมแบ็กถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกะทันหันในการซ่อนอยู่เบื้องหลังแฟนคลับของเขา ก่อนหน้านี้คิมซอนโฮเคยพักงานในวงการบันเทิงหลังจากที่ปัญหาของเขากับคนรักเก่าของเขาถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน ตอนนี้เขากลับมาแสดงละครเวทีแล้วคิมซอนโฮได้กลับมาแสดงอย่างเป็นทางการผ่านละครเวทีเรื่อง Touching the Void การกลับมาแสดงของนักแสดงคนนี้ซึ่งเกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลาม โดยเห็นได้จากตั๋วละครเพลงที่เขาขายหมดเกลี้ยงไปจนถึงการแสดงครั้งสุดท้าย ก่อนหน้านี้คิมซอนโฮเคยพักงานในวงการบันเทิงหลังจากที่ปัญหาของเขากับคนรักเก่าของเขาถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน ในขณะนั้น อดีตคู่รักกล่าวว่าคิมซอนโฮถูกบังคับให้ทำแท้งและตัดสินใจเพียงฝ่ายเดียว อย่างไรก็ตามในที่สุดก็ชี้แจงได้ว่าการทำแท้งเป็นความปรารถนาของอดีตคู่รัก ซึ่งคิมซอนโฮเห็นด้วยตามรายงานของดิสแพท คิมซอนโฮดูแลอดีตของเขาซึ่งเพิ่งทำแท้ง แต่จบลงด้วยการนอกใจเขาการแสดงของคิมซอนโฮในละครเพลงเรื่อง Touching the Void เพียงอย่างเดียวนั้นเพียงพอที่จะตอบสนองความคาดหวังของแฟนๆว่ากันว่านักแสดงได้รับเสียงปรบมือจากการแสดงที่ยอดเยี่ยมบนเวที อย่างไรก็ตามการกลับมาของการแสดงของคิมซอนโฮ ดูเหมือนว่าจะได้รับการวิพากษ์วิจารณ์จากเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ในวงการบันเทิง รายงานโดยสปอร์ต โซเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเจ้าหน้าที่กล่าวว่าการโต้เถียงเป็นเรื่องส่วนตัว ดังนั้นเขาจึงเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะกลับมาหรือไม่ และสาธารณชนจะประเมินคำตัดสินของเขา การกระทำของเขาไม่ใช่เมาแล้วขับหรืออาชญากรรมทางเพศ แต่มีบางส่วนที่น่าผิดหวัง ในสายตาของสาธารณชน ฉันไม่รู้ว่าเป็นเพราะเขาระวังหรือไม่ แต่ฉันคิดว่าเขาซ่อนอยู่หลังแฟนคลับของเขา เจ้าหน้าที่กล่าวต่อ เจ้าหน้าที่อีกคนกล่าวเสริมว่า ฉันไม่คิดว่าจะมีอุปสรรคต่อกิจกรรมของเขาในอนาคต แต่มันน่าอายในแง่ของการตอบสนองของหน่วยงานหรือนักแสดง ฉันคิดว่ามันน่าจะสนุกถ้าได้จัดงานแถลงข่าวหรือแถลงข่าวก่อน เริ่มเกมเพื่อยุติการโต้เถียงไปข้างหน้าโดยตรง ในขณะเดียวกันคิมซอน